สวัสดีวันอังคารสายๆเดี๋ยววันนี้ พี่อาร์ตจะพาไป วัดมังกร เดินเยาวราช เดี๋ยวมาดูกัน บ๊ายบาย เดี๋ยว พี่อาร์ตจะนั่งรถ Airport Link เพื่อที่จะไป ตรง วัดมังกร แล้วก็ไปเดินเล่นคลองถม
ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีต่อไปสถานีมักกะสัน ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้
หลังจากที่เราขึ้นรถไฟฟ้ามาจากสถานีลาดกระบัง เราก็จะมาต่อรถไฟฟ้าที่สถานีมักกะสัน มาจากลาดกระบังมาถึงมักกะสัน30 บาท แล้วก็เดี๋ยวเราเดิน ต่อไปเพื่อที่ไป รถไฟใต้ดิน เมื่อกี้เรานั่งรถไฟฟ้าจากลาดกระบังเนาะ เพื่อที่จะ มาต่อ MRT ไปที่สถานีวัดมังกรจากลาดกระบังเรามาลงที่มักกะสัน เดี๋ยวเราไปต่อรถใต้ดินกัน หลังจากเราหย่อนเหรียญลงที่ตู้ตรงที่เขารับเหรียญคืนแล้ว เราก็เดินอ้อมมาทางซ้ายมือ ก็เดินตรงไปเรื่อยๆ มันจะมีสะพานเชื่อมต่อระหว่างAirport Link เพื่อจะไปรถไฟใต้ดิน จะสังเกตง่ายๆ มันไม่ยากสำหรับคนที่ไม่เคยมาหรือว่าอะไรเงี้ย มันจะมีคนอ่ะเขาเดิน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 เพื่อที่จะไปรถไฟฟ้าใต้ดินกันเยอะมาก สังเกตจากตรงนี้ได้เลยเนาะ มันก็จะเดิน เดินข้ามสะพานข้ามแยกไปเนี่ยอย่างเงี้ย เดินไปจน เรา ขวามือของเราอ่ะ เราก็จะมองเห็นทางลง รถไฟฟ้าใต้ดินสำหรับคนที่ไม่อยากขับรถเข้าเมือง มาจากทางภาคตะวันออกแล้วอยาก นั่งรถไฟฟ้า ไม่อยากแบบไม่รู้ว่าเข้าเมืองมาวันเว เหยียบเส้นอะไรอย่างเงี้ยยังไง แนะนำให้มาวิธีนี้ง่ายมากสำหรับการที่จะไป คลองถมบ้านหม้อ วัดมังกรสำเพ็งเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับแบบคนที่มา คนสองคนแล้วอยาก สะดวกสะดวกหน่อย ไม่ต้องมารถติดวุ่นวายในเมือง แนะนำให้มาวิธีนี้นะ หลังจากเราเดินลงบันไดเลื่อนนี้มาแล้วนะ มันก็จะมีทางลงเลี้ยวขวามาเรื่อยๆ นี่ ทางที่จะลงไป เพื่อที่จะ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยนะ ตอนนี้นะสายมันไปสิ้นสุดถึงบางแคเลยนะ ถ้าสมมุติว่าใครแบบอยากจะไปฝั่งธน ไม่อยากต้องรถติดไม่อยากต้องแบบเดินทางยุ่งยากแนะนำรถไฟฟ้าใต้ดิน ค่าโดยสาร ค่า ตือ ลาดพร้าวพหลโยธินบางโพสุขุมวิท สีลมหัวลำโพงสามย่านวัดมังกร33 บาท หลังจากที่เราขึ้น รถไฟฟ้าใต้ดินมาลงที่สถานีวัดมังกรที่วัดมังกรก็จะมี ศิลปะ แบบเยอะมากอ่ะ คือ เป็นจีน นี่เดี๋ยวดูมุมนี้อ้าว สวยไหมล่ะ น่ามาถ่ายรูปไหมล่ะ บันได สวยนะ คนก็มาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยเยอะซึ่งเป็นสถานีที่สวยเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย <laughs> เขาก็จะทำแบบนี้แหละ จากเรา ลงรถไฟฟ้าเราก็เดินขึ้นมา เพื่อที่จะไปออกทางออกที่3วัดมังกร หลังจากที่ขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอ แทางออก เราจะไปวัดมังกรก่อนอันดับแรก เจอทางออกปุ๊บเลี้ยวขวาเลย เราก็เดินตรงไป จะเห็นอันนี้ เกียเส้งเฮง ป้านี้เขาเรียกซอยอะไรอะครับ อ๋อข้างในมีอะไรอะครับ อ๋อขอบคุณครับ เจริญกรุงซอย21จะมี แป๊บ เดี๋ยวดิ เป็นย่านธุรกิจคนจีนเนาะก็จะมีของเต็มไปหมด และแล้วเราก็มาถึง วัดมังกร แกะ QR code ก่อน คนก็จะมาแบบ ทำบุญไหว้พระ บรรยากาศภายในวัด เล่งเน่ยี่ หรือว่าวัดมังกร ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวย ที่กำลังถ่ายรูปอยู่เนี่ย เหมือน บูลิมเลย ใช่ พาเข้าไปในวัดนะ ในวัดก็สวยพอๆกับที่ ที่หนึ่ง นี่เทพเจ้า นี้เขาบอกว่าเป็นเทพเจ้าที่คอยปกปักรักษา ใช่ ก็ เข้ามาเขาก็จะมีแบบให้จุดธูปไหว้พระเป็นจุดๆๆทั่วไปเหมือนทั่วไป เหมือนวัดจีนทั่วไป ที่แบบไหว้แต่ละจุดแต่ละจุดนะ โอเค ที่วัดมังกรก็จะมีประมาณนี้เราก็ออกจากที่นี่แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินคลองถม ไปกัน โอเคหลังจากเราเดินออกมาจากวัด มันจะมีจุดไฮไลท์อยู่นะที่วัดเนี้ยก็คือประตูวัด มังกรซึ่งสวยมากแต่ต้องมาถ่ายได้ตอนวัดปิดเท่านั้น นี่ ซ้าย และกว้างขวา คือประตูวัดอะถ้าประกบกันอะจะสวยมากเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูเราเคยมาถ่ายแล้วตอนที่เรามาครั้งที่แล้ววัดปิด โอเคเดี๋ยวเราไปดูเดินไปคลองถมกันดูดีว่าคลองถมอะมีอะไรบ้างหลังจากที่เดินผ่านวัดมังกรมานิดนึง ฝั่งตรงข้ามซ้ายมือ คือฝั่งนู้น แต่เราจะไปคลองถมกันก่อน ก่อนที่จะถึงหมายเราแต่เราเจอหมายเด็ดกว่านั้นน่ะต้องดูนี่ ทุกคนเห็นไหมว่ามันคืออะไรเราถามเจ้าของร้านเมื่อกี้ แกบอกว่ามันเป็นสีที่เอาไว้ใช้วาดเขียน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ปกติจะเห็นจะเป็นขวด ที่นี่มี สีเยอะมากสีสันสวยๆทั้งนั้นเลย แนะนำเลยสำหรับ ศิลปะ น่ามามากถูกด้วย หลังจากที่เราเดินมาแต่เมื่อกี้ร้านสีเมื่อกี้เราก็จะเจอ แยกเสือป่า ซึ่งแยกเนี้ยเขาก็ จะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แต่เดี๋ยวก่อนเราจะไปคลองถมมันก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเดินเสือป่า เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูว่าเสือป่ามีอะไรบ้าง เสือป่า <laughs> จะสู้ Shopee จะสู้เต๋าเป่าได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน หลังจากที่เราเดินตรงมาเรื่อยๆ ข้ามไฟแดงข้ามแยก มา เราก็จะเห็น ก่อนที่จะถึง ถนนจักรวรรดินะ มองไป เจอธนาคารไทยพาณิชย์ ให้เราเลี้ยวเข้าตรงซอยนั้นเลย เราเลี้ยวเข้าซอยนี้ก็จะเป็นคลองถมแล้ว ง่ายๆเลย มาคลองถมเขามาซื้ออะไรกันนะ โอ้ ส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้า ส่วนใหญ่ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้า ก๊อกน้ำ ก็ เพียบเลยสำหรับ คนเข่าไม่ดีนะ น่ามาซื้อ ราคาไม่แพงด้วย เราก็จัดอันนี้ไปหนึ่งอันให้แม่ ลองดูว่ามันจะช่วยไหม หลังจากเดินเล่นเสร็จก็กลับออกมาทางเดิมเนาะ เพราะว่าเราจะไป เสือป่าต่อ แต่ไม่น่าจะไปทันเยาวราชแล้วว่าเพราะว่า แบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมดแล้วอะ ซึ่ง ทำให้แบบไม่น่าจะไปถ่ายเยาวราชทันแน่เลยอะ เดี๋ยววันหลังดีกว่าวันหลังเดี๋ยวพาไปเยาวราชพาไปกินอะไรเด็ดๆหาหมายเด็ดๆก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปแล้วกันเนาะ ตอนนี้เราก็ย้อนกลับมาตรง สี่แยกเสือป่า จะมาดูกันว่า มีอะไรบ้างเสือป่าของเรา ก็ส่วนก็จะเป็นขายส่ง เคสมือถืออุปกรณ์ ที่นี่เขาค่อนข้างที่จะแยกเป็นพวกอุปกรณ์มือถือโดยเฉพาะเลย ว้าว หลากหลายเหมาะสำหรับ การมาเดินเลือกซื้ออุปกรณ์ อย่างที่บอกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มือถือกล้องหน้ารถ โอ้เยอะแยะไปหมด สำหรับคนที่ อยากหาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็มาเดิน เสือป่าบ้านเรา เดินสนุกด้วยของเยอะ น่ามาซื้อ น่ามาละลายซับที่เนี่ยแหละ <laughs> โอเคก็จากที่นี่เพราะว่าแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวว่าจะกลับทางเดิมนะ เพื่อที่จะกลับไปขึ้นรถไฟฟ้า ใต้ดินแล้วก็แอร์พอร์ตลิงก์ กลับบ๊ายบาย อ๋ออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดหัวใจให้พี่อาร์ด้วยนะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกไว้คอยดูคลิปหน้าบ๊ายบาย ก่อนที่จะกลับ ก็มาดูกัน ว่ามาที่นี่แล้วเรา ละลายซับไปมากน้อยแค่ไหน แรกเลยที่ได้ ของแม่ แล้วก็นี่ ที่เราบอกว่าเรามาดูกัน ที่นี่จะถูกหรือแพงกว่าใน Shopee ในเต๋าเป่าสรุปแพงกว่านะครับ ที่นี่จะอยู่ราคาซื้อชิ้นเดียวจะอยู่690เขาก็ลดให้นิดหน่อย650แต่ก็เอาเหอะ ไม่ต้องมา รอสั่งของ แล้วก็นี่ หมี่ซั่ว หมี่อันนี้อร่อยมากใครมาที่นี่ต้องซื้อกลับไปกินนะถุงละ40 บาท แล้วก็นี่ ซื้อไปลองกินดูเห็นเขาขาย อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ กุ้ยช่าย แล้วก็สุดท้ายก็คือ อันนี้ เราเห็นเขาขายกันอ่ะ เราก็เลยลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงถามเขาแล้วบอกเขาบอกว่ารสชาติจะหอมๆหวานๆลองดู ว่ามันจะเป็นแบบที่เขาพูดไหม โอเคก็ไปจริง ๆ แล้วนะ กลับบ้านแล้วก็คือกลับทางเดิมเหมือนเดิม รถไฟฟ้าใต้ดินไปต่อแอร์พอร์ตลิงก์แล้วก็ขับรถกลับบ้าน อย่าลืมฟังกดกระดิ่งติดตามพี่อาร์ตด้วยนะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนเดี๋ยวคอยมาดูกันบาย